เผยข้อมูล iPhone 15 และ AirPods Pro สอง รุ่นใหม่ เตรียมใช้พอร์ต USB-C เป็นรุ่นแรกของ Apple ก่อนหน้านี้รัฐสภาแห่งยุโรปได้ประกาศลงมติบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวกับมาตรฐานสายชาร์จของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นแบบเดียวกันอย่าง USB-C ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ หลายคนจึงเกิดข้อสงสัยว่าแล้วทาง Apple จะเปลี่ยนมาใช้เมื่อไหร่นะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลจากภาพ render ของ AirPods Pro สอง ที่เผยให้เห็นถึงพอร์ตแบบ USB-C ซึ่งถือได้ว่าเป็น AirPods รุ่นแรกของทาง Apple ที่จะใช้พอร์ตใหม่ พร้อมระบุเตรียมเปิดตัวทางการช่วงปลายปีนี้ครับ และยังมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าสำหรับ iPhone รุ่นแรกที่จะได้ใช้ USB Type C อาจจะเป็น iPhone สิบห้า Series ที่จะเปิดตัวในปีหน้าครับ โดย iPhone สิบสี่ Series ในปีนี้ยังเป็นพอร์ตแบบ Lightning เหมือนเดิมครับ และอีกหนึ่งข่าวลือที่น่าสนใจก็คือ คาดกันว่า iPhone สิบห้า Pro อาจจะมีดีไซน์ใหม่ โดยไม่มีรอยบาก และใช้กล้องหน้าใต้หน้าจอ Under Display Camera แทนด้วยครับ แต่ข้อมูลที่เผยมาทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่การคาดการณ์ในเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ยังไงแล้วคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ